อันนี้หาง
ไหนหาง
เนี่ย
เหรอ อ๋อหางเหรอ
อืม มันยาวมาก
อืม อ๋ออันนี้นี่นี่ขาตั๊กแตนหรือขากบ
ขาตะแกน ขาตะกะแตนตำข้าว
ออกมาแล้วอุ้ยหัว หัวปะเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่หัว วางไว้วางไว้
นี่มันของจริงหรือเปล่า
อืม อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้น้องบีมเป็นนักธรณีวิทยานะครับเราจะมาตามหาซากไดโนเสาร์นะครับ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อุ้ยไดโนเสาร์มา
ยัง
นั่นนะ
นี่มันหมา นี่มาแกเอามา ดูสิครับแม่บีว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อืม
โอ้นี่ก็จะเป็น วิธีเล่นที่เขาให้มานะครับ
อันนี้ทรายหรือหินอ่ะ
อันนี้จะเป็นทีเล็กมันมันแข็งๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือเนี่ยเซาะเซาะเซาะแคะแคะข้างในมันจะมีซากไดโนเสาร์แม่บี
เหมือนแบบ
อ่ะนี่นะครับเครื่องมือที่เขาให้มาก็จะมีค้อนแล้วก็มีเนี่ย เหมือน เหมือนที่แซะแบบเป็นเหล็กๆแล้วก็มีแปรงปัด ให้แม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอ่ะแม่บีลองโชว์ให้น้องบีมดูกันเราต้องทำยังไงอ่ะบีมดูแม่นะ
ค่อยๆตอก
นี่ นี่แบบนี้แบบเนี้ย
เนี่ยเห็นไหม
บาบารู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นปูนปัตเตอร์ ไหนมาค้อนตอกตอก
ค่อยๆตอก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 
อ่าเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
กี่ชั่วโมงถึงจะเสร็จ
อุ้ยเราก็ค่อยเลาะไปดินึกถึงเราไปสำรวจไงบีมสำรวจว่ามันเจอมีซากไดโนเสาร์
ใช่เราต้องค่อยๆไม่งั้นชิ้นส่วนเขาจะแบบว่า
ใช่ อ่านั่นแหละนั่นแหละบีมปัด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 
เสียหายได้
นั่นแหละครับโอ้นักธรณีวิทยาบีมในนี้มันมีซากไดโนเสาร์เจ้าต้องหาให้เจอ ลองดูซิมันจะเจอชิ้นส่วนกระดูกไดโนเสาร์ตรงไหนก่อนโอ้อย่าปัดไปทางตัวเองนี่เดี๋ยวเลอะตัวเองปัดออกดิปัดออก ปัดออกตัวอุ้ย
ยังไง
เจอเจอ
อะไรอ่ะ
ปัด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  อะไรครับเนี่ยหรือว่ามันเป็นเหมือนตัวต่อบี เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วชิ้นส่วนเฮ้ย บีม
อุ้ย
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 อะไรอะไรอะไรเนี่ยเริ่มเห็นเป็นโครงแล้วปัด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 โอ้โหโหช่วยกันครับช่วยกันเราเราเหมือนเจอปากครับปากไดโนเสาร์ปากไดโนเสาร์นั่นนั่นนั่น
ใช่หรือเปล่า
ใช่ป่ะ มันเป็นปากไดโนเสาร์เลย โอ้ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วแม่บีเร่งมือหน่อยนะครับไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะ
มีเลื่อยด้วยนะครับ
แรงมือหน่อยเดี๋ยวตกงาน
เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย เร่งมือเร็ว โอ้น้องๆ ตอนนี้เราเจอซี่โครงไดโนเสาร์แล้ว โอ้ยเป็นซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์แบบมากนะครับตั้งแต่ ค้นพบมานะครับสุดยอดเลยอะโอเค ตอนนี้ชิ้นส่วนเริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำฉีดนะครับ
อันนี้ส่วนขา
ใช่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  เอาละครับมา เดี๋ยวแม่บีคอยเก็บชิ้นส่วนด้วยนะครับอืม
อะไรเนี่ย
ขาขาขา เดี๋ยวเราไปดูกันต่อบนโต๊ะตอนนี้เราต้องการ เอาชิ้นส่วนออกมาให้หมดครับตรงนั้นน่าจะเป็นชิ้นส่วนขานะแม่บี
ใช่
ว้าว
ปัดปัด
ฉีดไว้ฉีดไว้ อุ้ยออกดีออกดี
อันนี้หาง
ไหนหาง
เนี่ย
เหรอ อ๋อหางเหรอ
อืมมันยาวมาก
อ๋ออันนี้นี่นี่ขาตั๊กแตนหรือขากบ
ขาตะแกนขาตะกแตนตำข้าว
ออกมาแล้วอุ้ยหัว หัวปะเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่หัว วางไว้วางไว้
นี่มันของจริงหรือเปล่า
อืม มีของจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นลูกไดโนเสาร์วะเนี่ย อุ้ย ซี่โครงซี่โครงหลุดมาอีกแล้ว
นี่
อุ้ย สุดยอดไปเลย ให้บีมใส่หมวกก่อนเดี๋ยวไม่สบายฝนเริ่มลงเม็ดครับ แต่เราก็ใกล้จะสำเร็จแล้วใช่ไหมแม่บี ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปต่อในบ้านนะฝนตกเดี๋ยวต้องเข้าบ้านวู้ นี่มันขากบขากบเอาไปทอดกระเทียมโอเคนะครับตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับเราเอาชิ้นส่วนฟอสซิลไดโนเสาร์มาประกอบให้เข้ากันก่อนนะครับนี่
นี่เราขุดจนถึงมืดเลยอะ
ใช่ใช่ใช้เวลานานมากโอ้
ปูนมันอัดอยู่ในร่องที่จะต่อ
เหรอเดี๋ยวลองให้แม่ประกอบสิอืม
ก็แคะได้นี่ไง
นี่น้องบีมบอกว่าให้เอาซี่โครงประกอบกันก่อนครับตอนนี้เราจะประกบกะโหลกครับกะโหลก
แน่นแน่น
นี่
ไหนว้าวอาปากได้ด้วย นี่นะครับเราประกอบมาใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่ฐานเอาไว้ยืนตอนนี้เราใส่หัวกะโหลกไดโนเสาร์
เนี่ย
ไดโนเสาร์ของเราที่เราไปขุดมาซากฟอสซิลไดโนเสาร์ล้านปี
อาปากได้ด้วยนะ อาปากได้ด้วยบีม
โอ้หมุนได้อ้าปากได้อ้าปากให้เพื่อนเพื่อนดูสิครับบีมว้าว ทำไมกรามไดโนเสาร์มันช่างอ้าได้ใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
ไม่นี่เขาใส่ล็อกไว้อย่างนี้แหละลูกส่วนขาเนี่ยเขาก็ให้ทำอย่างนี้เอาหมุนตั้งขึ้น
อ่า ตั้งโชว์ได้นะเนี่ยตั้งโชว์อ่า โอเคก็สนุกสนานมากมายใช้เวลานานพอสมควรนะสนุกไหมครับบีม
สนุก
สำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ว้าวทีเร็ก
ตั้งในพิพิธภัณฑ์ เอส ซี พี
<laughs>
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.